สวัสดีครับ ฟุตบอลเจ-ลีก นัดเปิดฤดูกาลเมื่อวานนี้คิกออฟไปสองคู่นะครับ คลิปนี้ก็จะ เอาตารางฟุตบอลเจ-ลีกของวันนี้และวันพรุ่งนี้มาให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับ รวมถึงผลของเมื่อวานด้วยครับ เมื่อวานนี้มีอยู่สองคู่นะครับ ทีมที่เอกนิษฐ์ปัญญา สังกัดอยู่นะครับอุราวะเรดนะฮะ แพ้ไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ แพ้ต่อซานเฟเซ่นะครับไม่มี ไม่มีรายชื่อของเจ้าบุ๊กอยู่ในทีม ที่ฟาดแข้งเมื่อวานนะครับทั้งตัวจริงและตัวสำรองไม่แน่ใจว่าบาดเจ็บหรือว่าอย่างไรหรือเปล่า ปกติน่าจะมีบ้างอะไรประมาณนี้ สำหรับ วันนี้นะครับ วันนี้มีอยู่อีกหกคู่นะครับ ซึ่งต่อจากเมื่อวานเนี่ยครับ เมื่อวานเนี่ยซานเฟเซ่ชนะอุราวะเรดไปสองประตูต่อศูนย์ แล้วก็นาโกย่าแกมปัสเนี่ยแพ้คาบ้านต่อคาชิมะแอนเลอร์นะครับ ศูนย์ประตูต่อสามนะครับ นั่นคือ แมตช์เปิดสนาม แมตช์เปิดฤดูกาลไป วันนี้จะ มีหกคู่ดังต่อไปนี้นะครับจูบิโลอิวาตะนะครับต้อนรับการมาเยือนของวินเซสโกเบะนะครับวินเซลโกเบะนะครับ คู่ที่สองนะครับเที่ยงเวลาเที่ยงนะครับก็ไล่มาตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับคู่ที่สองก็คือเที่ยง อาวิสปากับ คอสคอนซาโดซัปเปาโลนะครับเนี่ยก็คือเชียร์สุปโชคได้นะครับผม คู่ที่สาม ซากันโดซูนะครับพบกับ อาบิเลตนิงาตะนะครับนี่คือเวลาเที่ยงเช่นกัน คู่ที่ คู่คู่ที่สี่ โซนันเบลมาเล่นะครับต้อนรับการมาเยือนของคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับ ก็ยังเป็นเที่ยงอยู่นะครับจะเตะในเวลาเที่ยงเลยแต่ว่าบ้านเขาก็บ่ายสามบ่ายสี่โมงนะครับ เซเลสโอซากะนะครับคู่ที่ห้านะครับต้อนรับการมาเยือนของ เอฟ ซี โตเกียว แล้วก็ คู่บ่ายโมงอีกอีกหนึ่งคู่นะครับ มาชิดะเซเวียต้อนรับการมาเยือนของกัมบะโอซาก้านะครับ อ่าวันนี้มีหกคู่นะครับ มีหกคู่ครับตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง สิบสามนาฬิกานะครับ ส่วนวันพรุ่งนี้จะมีอีกสองคู่นะครับโตเกียวเวอร์ดี้ต้อนรับการมาเยือนของโยโกฮาม่าแมรินอส แล้วก็คาวาชิวะเลโชคาชิวะเลโชโทษทีครับ ต้อนรับการมาเยือนของเกียวโตแซงก้านะครับผม ก็ นัดเปิดสนามนัดเปิดฤดูกาลเนี่ยยังยังไม่ เข้มข้นเท่าไหร่นะครับก็รอไปเรื่อยๆนะครับส่วนแอดจะมีอีกตารางหนึ่งตารางสรุปคะแนนนะฮะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ เอามาให้ ได้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับก็ ก็ลองหาดูนะครับคลิปล่าสุดอยู่ ก็คาชิมะแอนเลอร์เนี่ยยังนำเป็นจ่าฝูงอยู่แล้วแหละเตะเมื่อวานนี้ชนะ สามศูนย์ แล้วก็ซานเฟเซ่ อยู่ลำดับที่สอง ทั้งคู่เนี่ยเก็บสามแต้มได้เมื่อวานนี้มีสองคู่นะครับ ส่วน อูอุราวาเลสแล้วก็นาโกย่าแกมปัสก็หลังท้ายอยู่แล้วแหละ ส่วนที่เหลือยังไม่ได้แข่ง เดี๋ยวแอดจะทยอยลงไปเรื่อยๆมันจะเข้มข้นตอนที่นะเตะไป สี่ห้า นัดอ่าเริ่มเห็นผลแตกต่างกันละ ก็แอดมีความหวังไว้ว่าลึกๆนักเตะไทยจะเข้ามาฟาดแข้งที่ ที่ลีกของญี่ปุ่นเยอะๆหน่อยนะครับเพราะว่า เพราะว่า เวลาเจอเกาหลีใต้ซาอุดิอาระเบียหรือญี่ปุ่นเองเนี่ยเราเราจะได้แข็งแกร่งแข็งแกร่งนะครับแข็งแกร่ง หวังว่าเราจะได้สู้เขาได้นะสู้เขาได้บ้างอะไรประมาณนี้ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าสเต็ปแล้วก็ความไวของของญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้หรือว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยเขาเขาเหนือกว่าเราอยู่ แต่ไม่รู้อะเหนือกว่าอะไรก็ก็สู้ถวายใจอะเหมือนจอร์แดนนะฮะที่สู้กับอิหร่านได้อะ ก็เลยใจสู้สักอย่างนะ ก็ คาดว่านะครับ คาดว่าเดือนมกราคมเอ้ยโทษทีเดือนเมษายนเนี่ยจะเข้มข้นเริ่มเข้มข้นขึ้นในในฟุตบอลเจลีกนะครับแอดก็จะนำมาลงในช่องของแอดอย่างต่อเนื่องนะครับจนจบฤดูกาลนั่นแหละ ไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ครับผม สำหรับ นักเตะไทยนะครับ มีอยู่สองท่านนะที่มีชื่ออยู่สุภโชคแล้วก็เจ้าบุ๊กเราก็ ขอแรงเชียร์นะครับให้กำลังใจกับเด็กเรานะครับ เพื่อภาพรวมของทีมชาติไทยเราแอดหวังไว้แค่นี้ครับ แอดหวังว่าแค่นี้จริงๆว่านักเตะไทยหลายๆท่านจะมาวาดลวดลาย ที่นี่ได้ที่ลีกนี้ลีกญี่ปุ่นนี่แหละ ไม่ต้องไปลีกไหนเอาลีกนี้แหละเอาลีกญี่ปุ่นนี่แหละเยอะๆหน่อยอะไรประมาณนี้ ก็มีข่าวว่า สุภชัยใจเด็ดจะมาอีกคนนึงโอ้แอดดีใจมากเลยถ้าถ้าได้ไปจริงๆแล้วก็อีกหลายๆท่านถ้ามีแววมีแววมีแววมามาค้าแข่งที่นี่นะฮะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ติดตามรับชมรับเชียร์กันได้นะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ วันพรุ่งนี้ เราไปสวดพานยักษ์กันที่วัดใกล้บ้านนะครับแอดก็จะไปเนี่ยข้ามถนน หน้าบ้านนี้ไป วัด แถวแถวคลองเจ็ดนะครับ ก็ ทำบุญกันนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ